นะครับ Lucky Channel ครับ กับแขกรับเชิญพิเศษครับ T21 Go ครับ
สวัสดีครับ
เราจะมาเล่นแบบ Survivor กันนะครับ
เย้
เอาเลยครับไปตัดไม้กันครับ
เบื่อเลย
คุณ T21 ครับ
ไม่ต้องพูดคุณก็ได้มั้ง ไม่ต้องพูดเลย ไม่อยาก
เราจะไม่เอาคำหยาบ
เหรอ
ครับ
ไม่ต้องพูดก็ได้เป็นของมึงมั้ง
เดี๋ยวผม ขอเปิดพัดลมแป๊บ
เอ๊ะ
ร้อน
ร้อนเหรอ
ประเทศไทยมันร้อนนะให้ทำไงอ่ะ
ก็ใช่อ่ะ วางต้นไม้คืนด้วย เงอะ ล็อกครับ คุณล็อกครับ
ไม่ต้องพูดครับก็ได้
คุณล็อกครับ
อะไร คุณอยู่ไหนฮะ
รู้ตัวมั้ง
เลิกพูดแล้ว เล่นครับ
ถ้าเกิดมีคนติดตามถึง10 คนเราจะแคสเกมผีกันนะครับ ผมจะสัญญาเลย
ผมก็จะแคสด้วยครับ
แต่มันจะเชื่อมต่อกันไม่ได้นะดิ ถูกไหม
จริงนะครับ
เก็บไม้ได้10 ต้น
แต่ผมคงจะเป็นรายแรกนะครับ
รายแรกอะไร เฮ้ยอย่ามาเล่น เล่น
โอ้ใคร
อะไรเล่น
เดี๋ยววะ ไม่ได้
อะไรเล่น
ที่มาก่อนนะ โอ้ งั้นเราก็ทำ
ว่าแต่ว่าเราพูดถึงแขกรับเชิญอีกคนนึงยังอ่ะ แจ๊ดอะ พี่แจ๊ดอะ
ไม่ พี่แกไม่ได้มาเลย อ๋อ ไม่ใช่ เราตัดไม้ได้กี่ต้นแล้วครับคุณตัดไม้ได้กี่บล็อกแล้วครับ
กำลังจะ20
ผม27อยู่เลยครับ
รอครับมาช่วยกันตัดต้นใหญ่ให้หน่อยครับ
ครับ เดี๋ยวผมตัดต้นนี้ให้เสร็จก่อนครับ
ช่วยตัดต้นใหญ่ โอ้โหยาวเหยียดเลย
เดี๋ยวผมว่าไปหา
เอา อย่าบอกไม่โกงนะ
เอาก็ตอนนี้มันต้องใช้นี่ที่ไม่เห็นน้องอ่ะ นะครับใน
สูงสูง
ยามจำเป็นเราก็ต้องใช้นะครับ
โอ้ยตรงนี้สูงแต่เนาะ
เอาในยามจำเป็นไงเราก็ต้องใช้
เฮ้ยถอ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 ย
เป็ดปักกิ่ง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอ้ยเอาแค่นี้แหละ เหลือสักนิดหน่อย
อ๋อ
โอ้ย
งั้นผมจะคราฟแล้ว
เอา อย่าใช้ตู้คราฟดิเอ้ยอย่าใช้ไอ้นั่นดิ
ไม่ก็เนี่ยครับผมจะคราฟบล็อกแล้วเนี่ย3 นาทีผ่านไปเรายังทำบ้านไม่ได้เลย
มัน 3 นาที 38ไหม ของเขา รู้สึกว่าเวอร์ไป หรือเปล่า
เราจะสร้างบ้านแบบไหนครับบ้านใต้ดินหรือบ้านยังไงครับ
ก็ต้องใต้ดินอยู่แล้วสิครับ แถวนี้มีภูเขาอยู่ด้วยนี่ครับเอาตรงนี้เลยครับเนี่ย
แต่ว่า เนี่ยเลยเหรอครับ
เนี่ยเลยเนี่ยขุดหลุมเลย
ขุดหลุมเหรอครับ
ไม่ขุดรูอ่ะเราจะสร้างบ้านตรงนี้แหละเปิดมอน
งั้นเราจุด
เปิดมอนเปิดมอน
ผมเปิดสุดแล้วครับ
โอเค อ้าวทำไมต้องเอาตรงนั้นล่ะทำไมไม่ใช่ตรงเนี้ย จะเอาล่างเหรอ จะเอาลงมาข้างล่างเหรอ
ไงครับทำยังไงครับ
เฮ้ยหรือว่าเราจะหาถ้ำตรงนั้นไงถ้ำตรงนั้นอ่ะเอาถ้ำตรงนั้นดีกว่า
โอเคครับ
จะได้ไม่เสียเวลาด้วย
ถ้ำตรงที่เปิดอะเหรอครับ
นี่ไง เอาตรงไหนดีอะ
ตรงแม่น้ำอะเหรอครับ
แม่น้ำดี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  จะได้จับปลาใกล้ๆด้วย
แล้วก็ขุดเหมืองแร่อะไรอย่างนี้
ใช่ใกล้หมดทุกอย่างเลย เอาตรงนี้เลย
นะครับตรงไหนครับ
ตรงไหนก็ได้ แต่มันมืดจัง เทะ สาธิต โขดหิน
ผมกำลังจะวางที่คราฟเลยเนี่ยอ่ะไม่เป็นไรของส่วนตัวแล้วกันนะ
อ้าว ไม่อ่ะไม่เอาส่วนรวมเลย
ไม่เอา
โขด โขด โขดเข้าไป สร้างบ้านแล้วเรา เอาบ้าน จะเอาบ้านแบบไหนดี เอาบ้านแบบไหนดี เอาบ้านแบบไหนดีรัก
เอาคนละห้องครับ
ทำไมอ่ะอยากได้ห้องรวมมากกว่าเยอะเลย
เกมเกย์ได้ไงครับ
เอามันน่ากลัว
ในเกมนะครับไม่ใช่ของจริงครับ อย่าลืมสิครับ ทำไมในนี้ผมได้แต่หินกรวดครับ
ทำไมครับ ไม่มีเหล็กนะครับเนี่ย
ผมไม่ได้หินธรรมดาครับ
ไม่มีเหล็กนะครับไม่มีเหล็ก
ไม่เราไม่ได้ขุด เราขุดทะลุอ่ะ
ทะลุไปไหน
ผมห้องผมทะลุออกนอกอ่ะ
ไหน เว้ยนี่มันถ้ำ ทะลุไปถ้ำ
มันมืดมากๆเลยอะครับ
คิดว่าเอาใกล้กันดีกว่าเยอะเลย ดีไหม
เนี่ย เราก็อยู่ใกล้กันแล้วเนี่ยครับ
ใช่ใช่ งั้นวางตรงนี้เลย แล้วก็ มาเผาไม้
เยี่ยม
เผาถ่าน 2 อัน 3ดีกว่า
แต่ห้องนอนเราจะนอนคนละห้องนะ
ทำไมอ่ะ
ก็พี่จะนอนห้องเนี้ย
ก็ได้ เฮ้ยหมอนมาแล้ว ปิดปากถ้ำไหม
ไม่ต้องหรอก
มีหมอนเด้
ไม่เป็นไร แค่ปิดตรงห้องเราก็พอแล้ว ปิดตรงหน้าห้อง
แต่เราจะปิดตรงเนี้ย เสร็จยังเอ่ย เรียบร้อย สติ๊กแมนมาเลย
โอ้แป๊บเดียวที่ขุดผมจะพังแล้วครับ
ใครบอกให้ใช้เยอะเล่า
อย่างเงียบสิครับ
อะไรเหรอ
อย่างเงียบสิครับ
ก็คนกำลังคาบเทียนอ่ะ มาช่วย เทะ
โอ้เยี่ยมมากครับ
ปักปักปักฐาน เดี๋ยวถอย ถอยถอยถอย
โอ้ย
เออโทษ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 
ไม่เป็นไรครับ
บอกให้ถอยนะ เงือบ เทะเรียบร้อย
ห้องผมมันเล็กยังไงอย่างนั้น
ปากเปรียวเฟียวฟ้าวรถดุคอนกรีตที่ไม่ชั่วคราวท้องบึ้มที่ยาวไว้เห็นขัดฟัน อกหักลูกตอตกน้ำไล่ติดปาจีโพเชย้ำซอยอิตาลี อยากนั่งฟรีโนทีอาโชคดีโชคที่ใหญ่ดีไหนนี่ก็โอ้ย
สมัยนี้ก็โชว์อะไรนะครับ
ไม่รู้ดิพูดไม่เป็น
โอ้ซอมบี้
มันเข้ามาไม่ได้ นอกจากก็จะเป็นกิลตันเท่านั้นแหละ
ผมเกลียดเกียวตันครับ
มันจะยิงเข้ามาเลย
ใช่ มันโหดมากๆเลยครับ
โหตรงไหน
เรายังไม่ได้เตียงนอนเลยนะครับ
แต่เจ็บ
ไปเลยครับ
ที่บองหู
โอ้ย ผมหิวครับ ผมหิว
อย่าเสกนะครับ
ผมไม่เสกครับ
วินิดเดียวเอง ไม่ตายหรอก ขนาดเขาก็ยังหิวเลย
โอ้8 นาทีปลาเข้าไปแล้วครับ
เสียใจอ่ะ
แต่คุณจะเสร็จช้ากว่าผมนะครับ
ใช่ใช่
เพราะว่าผม8 นาทีคุณ8 นาที 46ผม
เดเดเดนอ้าวหาย อ๋ออยู่นี่
ผมได้เวลแล้ว เอ้ย ผมอยากได้เนื้อ
เอาไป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  ไป
เนื้อมันอยู่ด้านนอก
ไป
คุณให้ผมเลยดิ
ได้ได้ได้ถอยถอย
เนื้อมันอยู่ด้านนอก เย่ดีใจ
เข้ามาเร็ว ไม่งั้นอุด
เดี๋ยวผมอุดเอง
ให้ละ
เนี่ย อยู่ในมือผมอะ
ไม่เป็นไร
กล่องผมอยู่ด้านล่างนะ ผมมากล่องด้านล่าง
เว้ย
โอ้ผมติดพิษอะ
ก็ต้องอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆเนื้อมันจะไม่ลด
เอามันลดแล้วอะครับ
เอองั้นก็เสียใจด้วย เฮ้ย เหมือนเห็นคิปปี้มานั่นไง คิปปี้อะ คิปปี้อะ ปี้
โอ้
คิปปี้ไม่นายทำงี้ไม่ได้ ถอยไปอย่าล็อกอย่าขยับอย่าขยับ อย่าขยับหยุด
กูหิวอีกแล้วอะ
เปีย เปีย
แล้ว
ปี้ล่ะ ไหนคะปี้ ปี้ไปแล้วเหรอ
น่าจะไปแล้ว
ปี้อะ
โอ้ผม10 นาทีแล้วใกล้หมดเวลาของผมแล้ว
เหมือนกัน
ผมมีหินน่ะผมมีดาบหินน่ะตอนนี้ผมหิวมากๆเลย แต่ผมไม่ได้ง่วงมากๆนะ
ฮิ
ผมเห็นหมูผมเห็นหมู
เห็น
โอ้ผมแทบตายอะ <laughs> เหลือครึ่งหลอดอะโอ้โห
รอดไหมล่ะ
ผมรอดตายครับ จะหมูไปไหน
หมูตาย
ไม่ครับตอนนี้ผมเห็นเกลตัน
หนีไหม
ผมเห็นสไปเดอร์แมน
ฮะ
และมันฆ่าผมแน่ๆผมว่านะเว้ยผมต้องอุดรูก่อน นี่คืองานของผม
ไปอยู่อะไรข้างบนเรา
เดี๋ยวผมอุดรูก่อน น้ำมัน โอ้โอ้โอ้ผมนอนอยู่ใต้น้ำ ผมยังไม่มี
ง่วงเหรอ เดี๋ยวพอถึงเวลาเช้าปุ๊บเราจะไปขุดเหมืองกัน พัง ครับที่ขุดหินเหมืองกัน ตัดมา
น้ำหายไปหมดแล้ว
จ้าจ้าขุด ขุด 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 ขุด
ผมใกล้ตายแล้วครับ
ไม่มีเตียงจ้าหาคนแก่เอาตายเลย เราอยู่ใกล้ๆบ้านเองใกล้ๆบ้านเนี่ยหันหลังมาก็เจอบ้านแล้วตายเลย หันหลังมาเจอบ้านแล้วใกล้ๆบ้านเอง กำลังอัปเกรดพื้นที่บ้าน
เอาผม สัมภาระก่อน
อัปเกรดพื้นที่บ้านตอนนี้
เฮ้ยผมขอหน่อย ผมจะได้ออกขึ้นไปด้านบนแล้วก็ไปฆ่าตัวตาย แล้วก็ตื้อดื้อตื้อตื้อดื้อแล้วมันก็จะทำให้เราแบบหายหิวด้วยเนาะ
ใช่
ไอ้สไปดี้ฉันไม่ยอมสละชีพให้แกโอ้12 นาทีแล้ว เราจะไปหาสไปดี้กัน
เหมือนกัน
มาเลยซอมบี้ ตายอย่างสะทุน
ไหว
ยืนแถวนี้เลยวะ โอ้เป็นการตายที่สะทุนมากเลยอะ ตายเพื่อให้เราแบบไม่หิวอะไรพวกเนี้ย ช่างมันเถอะเนาะ เพื่อประโยชน์เนาะจริงไหม
ล็อก
ครับ
ข้างบนของเขา รับอันนี้ไปจะได้เขียนจะได้ไม่หลงนั่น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  จะได้ไม่หลง
มันปักยังไง
ปักก็นั่งย่อๆแล้วก็ปัก
โอเคครับ
ทำไมต้องเขียนเป็นภาษาอังกฤษด้วยเนี่ย
เอาก็ชื่อที่ในนี้มันเป็น อันนั้นไง
แต่เขาเขียนต้นกล้าไม่เป็นไรหรอก เพราะว่ายังไงเขาก็ชื่อต้นกล้าแต่ channel ชื่อว่า1 2 3 4 5 7 8 9 go เอ้ย3 3 2 1 go เออพูดผิดโอ้ย
โอ้โหแกะสองอันเลยอ่ะ อ๋อรู้แล้วทำยังไง
แปะแปะ
อ๋อผมรู้แล้ว
แปะ แปะแปะ
เดี๋ยวเราจะใส่คลิปต่อไปด้วยครับ
แปะแปะ แปะ
พอจบคลิปนี้เดี๋ยวผมก็ทำคลิปต่อเลยนะครับ
เหลืออีก1 นาทีหยุดเลยไหมเอ้ยไอ้นี่เลยไหม
อ๋อแป๊บเดียวครับไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นอยู่ เรามาลาจากกันตอน1 นาทีนี่แหละ
โอเคครับ
ตอนนี้ขอลาไปก่อนนะครับ
อย่าเพิ่งลาครับอย่าเพิ่งเดี๋ยวพอเราจบคลิปนี้เดี๋ยวเราก็มีต่อคลิปที่2นะ
<laughs>
co-op 2เนาะ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
พอเช้าปุ๊บเราจะเอ้าคุณขุดทำไมครับ
จะอัปเกรดห้องอ่ะ เอาไปดิฮะ
งั้นพอเช้าปุ๊บเราก็ อ๋อผมใกล้หมดเวลาแล้วครับใกล้15แล้วครับ
ก็ใกล้แล้วเหมือนกันอ่ะ งั้นลาจากกันเลย
งั้นลาจากตรงนี้ครับเดี๋ยวเจอกัน พอจบคลิปนี้เดี๋ยวผมทำต่อเลยนะครับต่อเนื่องไปเลยแบบ ให้จบเลยครับวันนี้
ผมด้วยครับ
ให้มันจบไปครับแค่นี้ครับบ๊ายบาย
ทำไงทำไงเอ้ยเอ้ยจะเกินแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย